โอเค ตาที่4หลังจากแพ้มา3ตารวด ตัดไปที่ได้ห้องเลยนะ เราก็ได้ห้องแล้ว แมรี่เหรอ เล่น น้ำหอมแล้วกัน เขาไม่น่าจะเปลี่ยนแล้วแหละ ไม่เอา skin นี้ โชคร้าย เปลี่ยนไป skin นี้ดีกว่า ไม่ค่อยได้ใช้ กดยืนยัน โอเค ตัดไปตอนอยู่ในเกม โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องปั่นไฟอยู่ตรงนี้พอดี ขอภาวนาให้ไม่แพ้เป็นตาที่4จะตกกวางนั่นเนี่ย แมรี่ จริงๆด้วย โอ้ย แหก ส่งข้อมูลไป มันต้องมีคนเดิมโดนสักคนน่ะ โดนตัดไปแล้ว ไม่เป็นไร ฮันมักจะมาตอนที่เครื่องกำลังจะเสร็จ เราจะไม่ให้มันเป็นอย่างนั้น ใช่แล้ว มันเป็นอย่างนั้น สวยจริงๆ บิงเหรอ เสียน้ำหอมไปขวดนึงว้าย อู้ โอ้ยเย่ อุ๊ย เครื่องถือว่าเร็ว อุ๊ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทันแน่ เราจะสละชีวิตตัวเองเพื่อเพื่อนทุกคนนะคะ สวัสดี มาท่า ช่วยหน่อยสิ สติ๊กเกอร์ ตรงนี้ด้วย นี่ด้วย อู้ไปตรงนู้นเลย เพื่อนช่วยด้วย ฉันไม่รู้ว่ามันปั่นได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว รอก่อนเพื่อนรอก่อน มันเลยเฟสเพื่อน โอ้ไม่นะมันเลยเฟส ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถึงไม่เลยเฟสแล้วก็ตายอยู่ดี อ้าวแล้วหลุดเฉย อะไรนี่ โอ้ มันตามมาแบบนี้เลยเหรอ น่ากลัว เพื่อน เพื่อนจะจุดอย่างนี้ไม่ได้ จะจุกยังไง ฮัลโหล เราจะอยู่ได้อีกไม่นานเพื่อน เชื่อเราสิ ใช่เพื่อนเราอยู่ได้อีกแป๊บเดียว ใครจุด ฮัลโหล ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอดแน่รอดแน่เพื่อน รอด3คนไม่เป็นไรหรอก ดีกว่าไม่รอดเหมือน3ตาที่แล้ว บินแล้ว เราจะไปดูเพื่อนกัน ออกไปหนึ่ง ไปดูเพื่อนกัน กดไลค์ หันด้วย โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ